สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ มีหนอนมาฟักอีกแล้วเนาะตัวหนึ่ง แต่ว่าเที่ยวนี้เลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดครับ เลยก็เลยเด็ดเอาใบมาทั้งใบเลยเนาะ นี่เก็บมาได้สามมื้อแล้วครับ มื้อแรกยังยังออกเป็นตัวสีเริ่มสีเขียวๆอยู่ครับ แต่ตอนนี้เริ่ม เริ่มอันนี้แล้วเนาะเริ่มมีจุดมีลายแล้ว น่าสิรอดอยู่เนาะตัวนี้เนาะจั่งถ้ามาเบิ่งนำกันเนาะครับ สีสันเริ่มออกคักแล้วครับ ตอนเก็บมาแรกๆนี่ยังออกเป็นสีม่นๆเขียวๆอยู่ครับ เขียวคือจั่งใบไม้เนาะ สีเริ่มชัดเจนแล้ว มีแนวโน้มว่าน่าสิรอดอยู่จั่งถ้ามาเบิ่งนำกันเนาะครับ หนอนผีเสื้อครับ ตัวนี้มันสิเป็นลักษณะแบบใด คิดว่าก็น่าสิสวยงามอยู่ ซอยเก็บมา ไปพ้ออยู่นำต้นก็พ้อแต่ว่า ที่มันถูกแมงเจาะเบิดแล้วเนาะครับ แต่ว่าตัวนี้บ่แน่ใจว่ามันสิเจาะ อีกคือกันบ่ ถ้ามาลุ้นนำกัน คาดว่าน่าสิอีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งน่าสิได้อยู่มั้งครับเดี๋ยวถ้าจั่งใดเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ สีสัน เบิ่งธรรมชาติเลยกับใบบักนาวเลยเนาะนี่